มาต่อกันที่เรื่องของประกันกันบ้างนะครับฮอตฮิตจริงๆนะครับล่าสุดนี้ทางไทยพาณิชย์ก็ได้ออกประกันโควิด สิบเก้า ปรากฏว่ายอดขายนั้นพุ่งสูงกว่าแสนกรมธรรม์ภายในสองสัปดาห์นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความวิตกกังวลของประชาชนจริงๆนะครับ นางณัฐยาสุขุมผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงานผลิตภัณฑ์ประกันธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนท่านก็บอกว่าจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตอนนี้นะครับธนาคารก็ได้ร่วมพัฒนาประกันโควิด สิบเก้า กับบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชนออกแบบตามความต้องการของลูกค้าเป็นสำคัญนะครับโดยจำหน่ายผ่านช่องทางสาขาธนาคารไทยพาณิชย์ทั่วประเทศและแอป เอส ซี บี Easy นำเสนอแผนความคุ้มครองประกันโควิด สิบเก้า ประกอบไปด้วยแผน A นะครับโควิด สิบเก้า Care คุ้มครองค่ารักษาพยาบาลและให้ความคุ้มครองหากอยู่ในภาวะโคม่าจากการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับโดยในแผน A นี้จะมอบค่ารักษาพยาบาลสูงสุด หนึ่งแสน บาทและในกรณีที่อยู่ในภาวะโคม่าซึ่งแพทย์ลงความเห็นว่าไม่มีวิธีการรักษาให้หายได้จะมอบวงเงินคุ้มครองสูงสุด หนึ่งล้านบาทขณะที่แผน B นะครับโควิด สิบเก้า Plus รับเงินก้อนสูงสุด หนึ่งแสน บาท
ค่ะ
เมื่อตรวจพบการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับและก็รับผลประโยชน์สูงสุด ห้าหมื่น บาทจากกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุด้วยนางณัฐยาก็บอกว่าธนาคารได้รับการตอบรับที่ดีมากนะฮะมีผู้สนใจซื้อประกันโควิด สิบเก้า ผ่านช่องทางสาขาธนาคารเนี่ยกว่า หนึ่งแสน กรมธรรม์คุณนุ้ย
อืม
เออเยอะมากๆนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทั้งที่เปิดจำหน่ายมาเพียงสองสัปดาห์เท่านั้นซึ่งการตอบรับดังกล่าวนี้ก็สะท้อนว่าตอนนี้ลูกค้าตระหนักถึงความสำคัญของการมีประกันที่ตอบสนองได้ตรงกับความต้องการของตัวเองมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งประกันโควิด สิบเก้า ที่ธนาคารจำหน่ายเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ถึงสองแบบประกันด้วยกันก็คือโควิด สิบเก้า Care เน้นเรื่องค่ารักษาพยาบาลและให้ความคุ้มครองเมื่อเข้าสู่ระยะโคม่าครับ
ค่ะ
แล้วก็โควิด สิบเก้า Plus ก็คือเจอจ่ายเงินก้อนเมื่อตรวจพบว่าเจ็บป่วยจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองครับ
ค่ะ ศึกษาผลิตภัณฑ์การเลือกตามที่เราคิดว่าเหมาะสมนะคะ
ครับ
กับการจ่ายเบี้ยของเราไหว
อืม
แล้วก็คุ้มครองในส่วนที่เราต้องการอีกด้วยนะคะ